มาแล้วนะครับเพื่อนๆขบวน ด่วนที่ 86 นะครับ วันนี้ล่าช้า 60 กว่านาทีนะครับ กำลังจะผ่านเครื่องกั้นนะครับทางด้านเหนือของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้ ทำขบวนโดย GEA นะครับหัวรถจักร GEA ทำขบวนด่วนที่ 86 นะครับ กำลังผ่านชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะครับ GEA 4525 ครับ GEA 4525 นะครับทำขบวนด่วนที่ 86 นะครับ อันนี้อากาศยามเช้านะครับที่ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี้เป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับ KTA-50L นะครับขนาด 2,500 แรงม้านะครับ วิ่งเข้าหาแสงสีทองนะครับจากดวงอาทิตย์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ